บัดนี้เป็นครั้งที่สามสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายณัฐวุฒิ สงแก้ว ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักรวาลีสุวรรณลขันสันโตเทวตาสัทธัมมังมุนิรัสสะสุนันโตสักขโมคทังสักขีกาเมจารูเปชิริสิกาลตเตจันตเลขีวิมาเนติเประเตจะคาเมตาลุวนาคาเนคิวัตุเชเตภุมาจยันตุเทวาชลธาลวิสเมยคคันทปนาคาติสันตสันติเกยังมุนิวะละวัจานังสาตโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอายัมปตันตาธรรมสวนากาโลอายัมปตันตาธรรมสวนากาโลอายัมปตันตาบทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังอิตินะสัจวัสเสนะสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังอิตินะสัจวัสเสนะสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังอิตินะสัจวัสเสนะสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปารินังปุเรนตวาปารามิสัพพปันโตสัมมุติมังมุตตมังอิเตนะสัจวัสเสนะมาหุตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปารินังปุเรนตวาปารามิสัพพปันโตสัมปุติมุตตมังอิเตนะสัจวัสเสนะมาหุตุสัมพุปัต สัมพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปารินังปุเรนตวาปารามิสัพพปันโตสัมปุติมุตตมังอิเตนะสัจวัสเสนะมาหุตุมาหุตุสัพพุปัทวา บทสวดมาสมัยยสุเดวังมิสุตังเอกังสมัยยังภะคะวะสา ภะคะวะสกิสุวิอารติกาปิลาวัตุสัมมิมาวันนิมาตาปิโกสังคีนะสัตติปัจจมัตเตหิปิโกสัตเตหิ สัพเพเหวะอารัตเตทัสสะหิกาโลกาตาโตหิเทวตายิปุเยนะสันติปติตาหุนเตภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆังจาตะโคจุจตุนันสุตาวสกายิกานังเทวานังอิตาตาหุสิยยังโขภควาสกิสุวิอารติกาปิลาวัตุสัมมิมาวันนิมาตาภิกขุสังคีนะสันติปัจจมัตเตหิภิกขุสติสเปวะอารัตเตทัสสะหิจารุกาตาโตหิเทวตายิปุเยนะสันติปติตาหุนเตภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆังจายนุนะปยัมปิ เยนะภะคะวะเตนุปสังฆมายามะอุปสังฆามิตาวาภะคะวะโตสันติเกปจิกาตาปัสสยมาติยตาโคตเทวตาสยตาปิมัน เสยยะถาปิ นามะปะลาวาปุริโสสมัยสิตังวาปังปัสสาริยะปัสสาริตังวาปังสมัยเจยะเอวะเมวะสุตาวาเสสุ เทเวสุอันตรายตาภควตุปุระตุปตุหลังสุอัตตโคตาติวตาภควันตังอภิวัติตาวเอกตเอกมันตังหตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาติวตาภควโต สันติเกยิมังกตังอาภาสิมหาสมัยโยปาวัตสมิงเทวกายสัมภคตคตาคตามายิมังธรรมสมัยยังทักขิตายิวะอาปานาสีตาสังกังติ อัตโคปาลาเทวตาภควโตสันติเกยิมังกตังอาภาสิตาลาปิกโวสมาตังสุจิตังอต อัตโนอุสุกังมังกังสุสาเทสาเทวเนตานิขายเอตวะอินทริยานิรักขันติปฏิตาติ อัตโควะปะลาเทวตาภควโตสันติเกมังกตังอาภาสิเสตวะกิลังคีตวัมเปริงคังหินทกิลังวาจามาเมชาเมชาเตจารันติสุตาวิมาลาจักขุมันตันสุตันตาสุสุนาคาติอัตโควะปะลาเทวตาภควโตสันติเกมังกตังอาภาสิ เยเจจิพุทธังสานัคตาเสนาเตคามิสันติอป สันติอาปายะภูมิงมายะมนุมหายมนุสังเทยังเทวะกายายังปริปุริสันติติยตาโคภควะปิโกมันติสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสะโสโลกาตาตุโสเทวตาสันติปฏิตาหุนเตตถาคตังทัสนายาภิกุสังกังจะเยเยปิเตภิกขเวอหิสวติตมันตานังอตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะมะเหวะเทวตาสันติปฏิตาทิตาหิโสเสยตาปิเมยังเอตระเยปิเตภิกขเว ปาวิสันติอนาคตมันตามันทานังอตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะปะละมะเหวะเทวตา สันติปฏิตาภวิสันติเสยตาปิเมมายังเอตาหิชิกิสมิปิกเวเทวกายัน กายานังนามานิกิตาอิสมิปิกเวเทวกายานังนามานิติสมิปิกเว เทวกายานังนามานิตังสุนาตาสาธุกังมัญญสิกาโรตาปัสสิสามิติเอวังพันเตติโคเตปิขุ ภควโตปัจจโสโสภควายตาตาโวจะ สีโลกมนุโนกัสสามิยถาภูมาตาสิตาเยสิตาคิริกัปปะลังไปตันตสมาหิตาปุถุเสหวสาลีนาโลมะโลมะอังสาภิสัมปุนาอุตมนะสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาปิญโยปัสสเตยตวาวานิกปิลวัตเวเตตาโตมันเตสตายิสตาสาวเกสัตเนเตเทวะ เทวกายาอภิกันตาเทวิจาราตาปิกโวเตจะปะมะกลุงสตาพุทธสาสาสนังเตสัมปตุยาลาหุยานังอมนุสานันทัสนังอเปเกสตามันตังโขสาสังอัตตาสตาลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานามันตังสูอเปเกตามันตังโขทิสาสปาภูปูชาหุงตับจะ สัพพังอภิญญายาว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 ากิตวานัจักขุมาตาโตมันเอสตาสาวเกสันเนระเตเทวกายาปิกันตาเตเตวิจาราตาปิกโว เยวังกิตายิ กิตายิสามิคีรังเยนุปุปโสสสหสะวะยะคาปุมากปิลวัตวายิติมันโตสติมันโตวะนาวันเตสันติโนมตมนาปิกมุงปิกุนังสามิติวานัง สตาสะสหสาอิมาวัตตายะขานาตะวันนิโนหิเรมันโตสติมันโตวนาวันโตยสันติโนมุตตมานาปิกมุงปิกุนังสามิติวนัง สตาคิลาติสาสายะขานาตะวันนิโนหิเรมันโตสติมันโตวนาวันโตยสันติโนมุตตมานาปิกมุงปิกุนังสามิติวนังยิเจเตโสภะสะสะ โสภะสะสาสายะขานาตะวันนิโนหิริมันโตสติมันโตวนาวันโตยสันติโนมุตตมานาปิกมุงปิกุนังสามิติวนังวิสมิตาปัญจสตายะขานาตะวันนิโนหิริมันโตสติมันโตวนาวันโตยสันติโนมุตตมานาปิกมุงปิกุนังสามิติวนัง คุเมโลลาสะไกโกวิปุลสานิวิสนังปิญโยนังสตาสาสังยะขานังปยุปัสสติคุเมโลลาสะไกโกโสภะสามิติวนัง ปุริมาจติสังราชาตาโตทักขิเนนะ ปัสสะสติกันตปปานังอติปติมาราชายาสันติโตปุตตปิตาสาบาโวดานามัมมันปลา อิติมันโตสติมันโตวานาวันโตยาสันติโนโมตมานาปิกมุงปิกุนังสามิติวนังทักขินังจติสังราชา วิโรตปัสสะสติคุมพนานังอติปติมาราชายาสันติโตปุตตปิตาสาบาโวดานามัมมันปลา อิติมันโตสติมันโตวานาวันโตยาสันติโนโมตมานาปิกมุงปิกุนังสามิติวนังปัจจิมาจาริสังราชาวิรูปโกปัสสะสตินาคานังอติปติมาราชายาสันติโตปุตตปิตาสาบาโวดานามัมมันปลาอิติมันโตสติมันโตวานาวันโตยาสันติโนโมตมานาปิกมุงปิกุนังสามิติวนัง อุตรัญญาติสังราชาวิโรตปัสสะสติยคานังอติปติมาราชายาสันติโตปุตตปิตาสาบาโวดานามัมมันปลาอิติมันโตสติมันโตวานาวันโตยาสันติโนโมตมานาปิกมุงปิกุนังสามิติวนังปุริมาติสังตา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 โตทักขิเนนะวิรูปโกปัจฉิเมนะวิรูปโก กุเวโรตานังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสัมมันตาสัมมันตาจตุรติสาตตะละมานาตังโสวานิกปิลวัตเว เตสังมายามิโนทาสาอากุวัญจานิกาสัทธามายากุเตตุเวเตตุวิปุจวิปุโตสา กันตาโนกามาเสโตจากกินุมันตุนิมันตุจาปานาโตปามันโยจติวสุโตจมันตาดิจินตาเสโนจังกันตโบนาโหราชาสันโนสภา อาคูปัญจสิโคเจวติมพลุโสยวัสสะอิเตจันเยจาราชาโนขันตปปะสังอาราชุปิโพธมานาปิกมุปิอุณสมิติวนัง อาตาคูนาปาสานาคาเวสลาสหัตสกากัมปทัสตาลาอาคูปยคาสังอายติปิยมุนาตถาจะอาคูนาคา ยสันสิโนเอราวันโนมานาโคโสภาสามิติวนังเยนาคาราเสสาสาหารันติทิปาทิชาปากิวิสุทธจักกุเวอายสเตวนามัสปตาจิตาลาสุปนายิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปนาโตเค เคมะมะกาสิพุทโธสนายิวาจายุปวายันตานาคาสุปาปันนาสารนะมังกังสุพุนตังสิตาวชิลังเทนะสมุตังอสุราติตาภัตตาโลวสาวเสเดอิติมันโตยสันนิโนกาลกัญชามาวิสมาอสุราธานะเวคาสาเวปจิติสุเจติจะปาลาโตนะมุจิสา สัตตัญจะปุริปุตานังสาเปเวโรจนามากสันในตะวังปาลิงเสนังลาหุงปะตะมุปะกะมุง สมโยธานิปันตันเตภิกุนังสามิติวนัง อาโปจะปัทา อาโปจะเทวปตวีจะเตโชวายุตตากมงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสาสังอเมตากานุนากาอิกาหาคูเทวายสันนิโนทัสเสเตทัสสะตกายสพเพนันตวันนิโนอิติมันโตสติมันโตวันนาโตยสันนิโนโมตมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติวนังเวโตจะเทวาสา สาลีจาสมาจตุเวยามา ยามาจันตังโสมนิสาเทวาจันทมกุลักขิตาสุยันโสมนิสาเทวาสุยามกุลักขิตานักขันตานิปุลักขิตวาคูมัตวาลกาวาสุนังวัสโวเสโค สักโกปะกาปุรินทัตโททัสเสเตทัสสะตกายสเปนานันตวันนิโนอิติมันโตสติมันโตวันนาวันโตยสันติโนมุตตมานาปิกมุงปิกนังสามิติวนัง อาตาคูสาโพเทวาสารมคิสิขาลิวะอาริตากาจาโลจาจาอุมาอุปมะอุปนิปัสสิโนวารุณาสาธรรมาจาอาจุตาจเนสกา สุเลยยลุจิลาอาคูอาคูวสวนิสิโนทัสสิเตทัสสะตกายาสเปนันตวันนิโนอิติมันโตสติมันโตวนาวันโตยสันติโนมุตตมานาปิกมุงปิกนังสามิติวนัง สามานามาสมานามนุสามนุสุตมาคีตาปัตุสิกาอาคูอาคูมโนปัตุสิกาอัตโกหะละโยเทวาเยจโลยตะโลหิตาวาวาสิโนปะละคามาปะละคาอาคูเทวายสันติโนทัสเสเตทัสสะตกายาสเปนานาตวันนิโนอิติมันโตสติมันโตวนาวันโตสันติโนมุตตมานาปิกมุงปิกุนังสามิติวนัง สุกากลุมาลุนาคูเวคนาสาสังอาอุตตรังหาปโมกาคูเทวาวิจักนาสตมาตาละกสามิสกา ยะจายาเสโนตานายังอาคาปัสโนโยติสาวิวัสติทัสเสเตทัสสะตากายาสเปนาตวานิโนอิติมันโตสติมันโตวนาวันโตสันติโนมุตตมานาปิกมุปิกุนังสามิติวนัง เขมิยาตุสตายามากตากายาสิโนสัมปิตกาลามาสิตาโสตินามาจสวานิมาลติโนอาคูอัตคูปานานิเมตาทัสเสเตทัสสะตากายาสเปนาตวานิโนอิติมันโตสติมันโตวนาวันโตสันติโนมุตตมานาปิกมุปิกุนังสามิติวนัง